ร้าน EC Store ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map Anime Defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับ map Anime Vanguard อีกแล้ว เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูระบบใหม่ระบบ Element นะครับหรือว่าธาตุนะครับว่าแต่ละ Element เนี่ยมันให้ buff กับตัวละครเรายังไงบ้างนะครับ ซึ่งอ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่าแต่ละอันทำอะไรได้ทำไมระบบธาตุถึงเป็นอะไรที่สำคัญมากครับ การเพิ่มระบบนี้เข้ามาเนี่ยครับมันสร้างให้เราเกิด choice ครับในการเลือกว่าเราจะใช้ตัวละครไหนไปกับด่านไหนนะครับ เพราะว่าศัตรูบางประเภทเนี่ยครับจะมีการแพ้ธาตุนะครับที่ทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยสามารถโจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นครับ หรือว่า skill ของบอสบางตัวเนี่ยครับที่ถ้าหากคุณเอาธาตุไปถูกต้องนะครับคุณจะไม่รับเอฟเฟกต์นั้นเลย อย่างเช่นธาตุไฟนะครับถ้าเกิดว่าคุณเจอกับดัก snare ของด่านแมงมุมใน raid นะครับคุณจะไม่ติดการ snare นะครับและอีกสาเหตุนะครับที่คุณควรจะดูนะครับว่าธาตุของคุณเนี่ยตรงกับ option หรือเปล่า ก็คือในส่วนของทัวร์นาเมนต์ครับ โดยทัวร์นาเมนต์นะครับจะเป็นโหมดใหม่นะครับที่จะแข่งขันกันว่าใน 20 นาทีเนี่ยคุณสามารถทำ damage ได้มากสุดเท่าไหร่ครับในช่วงเวลานี้ โดยโหมดเนี้ยก็จะมีให้เลือก2 choice นะครับว่าจะเป็นแบบ trade disable หรือว่า trade able นะครับ trade disable ก็คือแข่งแบบไม่มี trade แล้วก็แข่งแบบมี trade ครับและแต่ละรอบนะครับก็จะบอกนะครับว่าศัตรูเนี่ยครับโดน damage จากธาตุอะไรเยอะที่สุดนะครับอย่างที่ในรอบนี้นะครับศัตรูเนี่ยจะโดน damage จากธาตุที่เป็น curse มากที่สุดนะครับและ curse เนี่ยก็ยังบวก damage 5%นะครับสำหรับการโจมตีบอสอีกด้วยรองลงมานะครับก็จะเป็น damage 50%นะครับสำหรับธาตุ Holy มาเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวละครผมจะนับตั้งแต่ตัวละคร Mystic เลยแล้วกันว่าตัวละครไหนเนี่ยมีธาตุไหนบ้างและมันทำอะไรได้บ้างครับซึ่งการที่คุณจะดูธาตุเนี่ยครับอย่างแรกครับคุณสามารถเห็นได้เลยว่ามันคือจุดตรงนี้นะครับของตัวละครอะไรเงี้ยแต่ว่า ดูแค่จุดมันดูไม่รู้เรื่องนะครับ ก็มี mention ไปนะครับว่าคุณสามารถไปดูนะครับว่าธาตุเนี่ยมันทำอะไรได้ในหน้าต่างเกมครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับโดยธาตุแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของธาตุไฟธาตุไฟนั้นจะมี buff ที่ Immune to Snare นะครับอย่างผมบอกไปตัวเรงโงคุเนี่ยครับที่มีฐานะธาตุไฟเนี่ยครับจะไม่โดนกับดักแมงมุมนะครับก็คือการดักจับ snare ที่อยู่ใน raid Act 4นะครับของด่านแมงมุมนั่นเอง ถ้าเกิดคุณจะลงด่านนั้นเนี่ยแล้วคุณมีเรงโงคุอยู่แล้วครับหรือว่าตัวละครธาตุไฟอื่นเช่นโอบิโตะเนี่ยครับคุณก็สามารถเอาไปลงได้ครับโดยที่ตัวละครนั้นเนี่ยจะไม่โดนกับดักแมงมุมเลย คุณเลยไม่ต้องเอาซากุระไปนะครับคุณเลยสามารถเอาโอบิโตะนะไปแบกด่านนั้นซ้ำได้นะครับและตัวละครธาตุไฟนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาพร้อมกับการเผานะครับก็แล้วแต่ option ครับว่าตัวละครเนี่ยเผาตั้งแต่เริ่มหรือเปล่าหรือว่าต้องอัปเกรดไปก่อนนะครับอย่างเช่นเรงโงคุเนี่ยที่เผาตั้งแต่เริ่มเลย แต่ว่าตัวโอบิโตะนะครับต้องอัปเกรดไปถึง skill ที่โจมตีเผานะครับต่อมานะครับก็คือธาตุ water นะครับธาตุน้ำครับธาตุน้ำนะครับจะทำให้คุณเนี่ย immunity to SPA debuff นะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าบอสเนี่ยครับทำให้คุณเนี่ยต้องโจมตีนานขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้ ยกตัวอย่างนะครับว่าถ้าบอสเนี่ยครับเสกให้ตัวเราเนี่ยครับโจมตีนานขึ้นนะครับตัวละครธาตุน้ำนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์นี้เลยเพราะว่าตัวละครธาตุน้ำนะครับมี immunity ตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับต่อมานะครับธาตุ Blast นะครับธาตุ Blast เนี่ยทำให้คุณเนี่ย ignore 10% of enemy damage reduction นะครับก็คือคุณจะเพิกเฉยนะครับต่อการลด damage ของศัตรูนะครับลง เนี่ยมันจะมีบอสหลายตัวนะครับที่จะลด damage ของเราลงครับตัวของธาตุ Blast นะครับจะทำให้ตัวละครของคุณนะครับไม่โดนลด damage ลง 10%นะครับไม่ได้เป็นการต้านสถานะนะครับแต่ว่าเป็นการลดลงมา 10%นะครับเพื่อไม่ให้มันโดนลดแบบเต็มจำนวนนะต่อมานะครับธาตุ Spark นะครับอันนี้จะโชว์ในตัวของซาสึเกะนะธาตุ Spark เนี่ยครับจะทำให้ immunity to damage debuff นะครับก็คือตัวละครของคุณนะครับจะไม่โดน damage debuff หมายความว่าตัวละครคุณเนี่ยจะไม่โดนลด damage เลยนะครับแบบบอสเสคุณอะ damage ลดลง 50%แต่ว่าตัวละครที่มีธาตุ Spark เนี่ยครับจะตัวละครอื่นเนี่ยครับก็จะโดนหมดเลยครับยกเว้นธาตุ Blast เนี่ยที่จะโดนน้อยลง 10%อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของธาตุ Holy นะครับธาตุ Holy นะครับจะ reduce time of debuff by 10%นะครับมันก็คือการที่ถ้าเกิดว่าคุณโดนนะครับ debuff เช่นนะครับถ้าเกิดว่าคุณโดนบอสนะครับสาปให้ตัวคุณเนี่ยโจมตีเบาลงครับ5วินาทีนะครับตัวทุกตัวเนี่ยครับก็จะโดนทั้งหมด 5 วินาที แต่ว่าตัวละครนะครับที่มีธาตุ Holy อยู่กับตัวนะครับตัวละครเนี่ยครับก็จะโดนน้อยลง 0.50 วินะครับหรือคิดเป็น 4.50 วินาทีนะครับก็คือน้อยลงมา 10%นั่นเอง ต่อมาครับธาตุ Curse นะครับตัวละครที่มีธาตุ Curse นะครับถ้าเกิดว่าตีบอสเนี่ยตัวละครเนี่ยครับจะตีแรงขึ้น 5%เลยครับก็ง่ายๆอย่างนี้เลย Unbound ครับ increase critical rate by 5%นะครับก็คือตัวละครคุณเนี่ยครับจะมีโอกาสตีติด cri นะครับ 5%ถ้าคุณมีธาตุ Unbound อยู่กับตัวนะครับ ก็ตัวละครพวกนี้ก็จะตีติด cri เลยนะครับ 5%ถือว่าไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับสำหรับการเพิ่มมา แต่ถ้าไปเล่นกับ buff Dead Eye อาจจะเหมาะก็ได้ครับตัวละครธาตุ Unbound นี้ ตัวละครธาตุ Cosmic นะครับจะบวก damage 10%ครับตอนวาง แต่ว่าถ้าเกิดผมอัปเกรดเนี่ย ตัวละครเนี่ยครับก็จะโดนเอาคืนครับไม่ให้ 10%แล้วถ้าเกิดคุณอัปเกรดหมายความว่าคุณสามารถสแปมวางช่วงต้นเนี่ยครับให้มันมี damage เพิ่มขึ้นได้ นี่มันก็จะบวก 10 นะครับแต่ถ้าคุณอัปเกรดมันก็จะหายอย่างเมื่อกี้เลย ต่อมานะครับ Passion นะครับ Passion เนี่ยจะเพิ่มโอกาสการหลบหลีกนะครับ 10%โอกาสหลบหลีกนะครับก็คือการที่บอสเนี่ยครับโจมตีมานะครับแต่ว่า คุณอาจจะมีโอกาส 10%นะครับที่คุณจะไม่โดนการโจมตีนั้นนะครับ และสุดท้ายครับก็คือธาตุ Neutral ครับ Neutral เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยไม่โดนสถานะการ debuff ที่เป็นการลดระยะเลยนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตัวละครไหนเนี่ยมีธาตุไหนกันบ้าง ผมจะพาไปดูแค่ตัว Mythic แล้วก็ Exclusive กับ Secret แล้วกันธาตุแรกนะครับธาตุไฟเป็นธาตุที่จะไม่โดนการดักจับ snare นะครับก็มีเมกามารุนะครับที่เป็นรางวัลทัวร์นาเมนต์เรโงคุโอบิโตะเนี่ยจะมี 2 แบบนะครับโอบิโตะไม่ evo เนี่ยจะเป็น neutral ครับแต่ถ้าโอบิโตะ evo เนี่ยจะเป็นธาตุไฟ ต่อมาครับธาตุ water water ที่มีค่อนข้างน้อยนะมีจูเลียสครับที่เป็นตัวใน Battle Pass แล้วก็มีอากาสะครับตัวจิเป็น water ด้วยนะครับตัว water เนี่ยก็คือจะไม่โดน debuff ที่เป็นการลด cooldown นะครับต่อไปครับ neutral ครับ neutral เนี่ยตอนนี้อ่ะเห็นค่อนข้างน้อยฮะอ่ะมีโอบิโตะยังไม่ evo นะครับใช่มีแค่นี้เลยมีแค่โอบิโตะที่ไม่ evo นะครับสับระดับ mythic ขึ้นมาธาตุ Spark นะครับน่าจะมีแค่ซาสึเกะนี่แหละก็จะไม่โดนการลด damage เลยนะครับ Holy นะครับก็จะมีชาไฮอินนะครับลดเวลาการโดน debuff ลงนะครับมีชาไฮอินมีแค่ชาอินนะครับสำหรับตัวละครระดับ mythic ขึ้นมา ต่อมาธาตุ Curse นะครับโจมตีบอสแรงขึ้น 5%นะครับก็จะมีอีกริสแล้วก็มีซองจินวูแล้วก็มีมาฮิโตะด้วย ต่อมานะครับ Unbound นะครับมีโอกาสติด cri 5%ครับจะมีตัวของโทจิ มีตัวของอารุคาร์นะครับแล้วก็มีตัวของ มีโจโซนะครับ มีใครอีกมีนารุโตะ ใช่ มีประมาณนี้ครับ ต่อมาครับธาตุ Blast ครับลดการลด damage ลง 10%ครับก็จะมีเบจิต้านะครับมีเทนเยน ตอนนี้จะมีแค่นี้นะ2ตัว คือใช่มีแค่นี้นะครับ ถ้า Cosmic นะครับก็จะมีตัวของโกโจทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบ EVO เลย Cosmic ก็จะเมื่อวางนะครับจะเพิ่ม damage 10%และสุดท้ายนะครับ Passion นะครับ Passion ก็คือจะเพิ่มโอกาสการหลบนะครับ 10%นั่นเอง ได้แก่ตัวฮารุกะลินนะครับแล้วก็โทโดนั่นเอง ตอนนี้คงรู้แล้วครับว่าทำไมท่ามันถึงสำคัญนะครับมันมี buff อะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีในส่วนของ Element ที่เราต้องเอาไปใช้นะครับในการลงทัวร์นาเมนต์นี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าศัตรูบางประเภทหรือว่าด่านบางด่าน หรือไม่ก็บอสบางตัวนะครับก็จะมีธาตุที่แพ้นะครับอย่างเช่นตัวมาฮิโตะตัวนี้ครับที่จะแพ้ธาตุที่เป็นในส่วนของ โอเคครับผมเอามาผิด หรือเปล่า ไม่ผมเอามาถูกนะครับมันแพ้ curse นะครับสำหรับตัวของมาฮิโตะก็มันทำให้คุณเนี่ยลงด่านได้ง่ายขึ้นครับจัดการบอสได้ง่ายขึ้น คือไอ้ตัวด่านนี้มันอาจจะดูง่ายไปหน่อยครับแต่ว่ามันก็เป็นการบิวอัพรากฐานที่สำคัญเลยว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเจอด่านทั้งด่านครับที่ศัตรูแพ้ธาตุเฉพาะบางธาตุนะครับทำให้เราเนี่ยต้องปั้นตัวละครที่หลากหลายมากขึ้นครับไม่ได้ปั้นแค่ตัวของตัวเดียว และในอนาคตเนี่ยครับถ้าเกิดว่า Anime Vanguard ครับยังเดินตามรอยของ Anime Adventure อยู่นะครับสิ่งที่เรียกว่า Portal เนี่ยครับ Portal เนี่ยเป็นการลงด่านแบบเปิดประตูนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยจะมีธาตุระบุชัดเจนครับว่าต้องการตัวละครที่ตีกายภาพตีเวทครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือต้องการตัวละครที่ตีธาตุนี้ธาตุนี้นะครับในการเคลียร์ด่านได้ง่ายขึ้น ก็ถือว่าเป็นการสร้างโครงสร้างสำคัญครับระบบธาตุเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเล่นแต่ตัวละครเดิมๆนะครับแล้วก็ทำตัวละครที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ meta เลยได้เปลี่ยนไปตลอดนะครับแล้วแต่ patch แล้วก็ระบบธาตุของ Anime Vanguard นะครับมันดีกว่า Anime Adventure ซะอีกครับ Anime Adventure เนี่ยก็มีธาตุแค่ระบุไว้เฉยๆนะว่าตัวละครใช้ธาตุนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทแบบธาตุน้ำแข็งส่วนใหญ่จะตี slow ไม่ก็ตีแช่แข็งธาตุไฟตีเผาหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็มีเอฟเฟกต์เฉพาะนะครับของแต่ละธาตุไปเลยว่าธาตุนี้จะมีต้านสถานะอะไรอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับในการทำให้ตัวละครเนี่ยมันหลากหลายมากยิ่งขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะมีประมาณนี้ขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ